สวัสดีค่ะผู้ฟังที่รัก เรื่องสั้นวันนี้ฟังเพื่อความบันเทิงเพลิดเพลินใจ เรื่อง ข้าขอจับก่อนเป็นคนแรก เล่าโดยเจ้าป่าคลาทมค่ะ วันนี้เป็นวันเสาร์ในบริเวณวัดแห่งหนึ่ง เด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง เจ็ดถึงแปด คน ในมือถือไม้กวาดก้านมะพร้าวทุกคน กำลังพากันเดินตรงไปยังโบสถ์ และหยุดอยู่บริเวณข้างๆโบสถ์ วัยรุ่นคนหนึ่งก็พูดขึ้นว่า พวกนาย กวาดกันตรงนี้นะ แล้วก็ตรงมุมนู้นด้วย แบ่งกัน ส่วนเราจะไปกวาดใบไม้ที่นอกโบสถ์นู่น โยเมื่อแบ่งหน้าที่เสร็จแล้วก็เดินจากไป วัยรุ่นกลุ่มนั้นก็แยกย้ายกันทำความสะอาด กวาดใบไม้ เศษใบไม้ ที่โยบอก เพราะเขาเป็นหัวหน้าห้อง ชั้นม ห้าทับสี่ และการมาครั้งนี้คือการมาทำจิตอาสาเพื่อคะแนนนั่นเอง ผู้หญิงหนึ่งคนและผู้ชายหลายๆคน แบ่งเป็นสองกลุ่มช่วยกันกวาดอย่างขมักเขม้น ส่วนตัวโยเองก็ก้มหน้าก้มตากวาดใบไม้ที่อยู่นอกโบสถ์ โดยไม่ได้สังเกตว่า เสียงที่กำลังดังเจี๊ยวจ้าวเมื่อสักครู่ก่อนหน้านั้น ได้เงียบลง แต่ก็ยังทำหน้าที่กวาดใบไม้ใต้ต้นไม้จนสะอาดสะอ้านแล้ว เขาจึงนึกได้จึงรีบเดินไปดูเพื่อนๆที่สั่งงานไว้ แต่ปรากฏว่าเจอแต่ความว่างเปล่าและความเงียบ มองหาไปรอบๆโบสถ์แต่ก็ไม่พบใครเลย เขาเกือบลืมตัวจะตะโกนเรียกแต่นึกได้ว่าที่นี่เป็นวัด จึงรีบเดินออกไปหารอบๆวัด แต่ก็ยังไม่เจอจึงเดินไปบริเวณหน้าวัด มองเห็นคนกลุ่มหนึ่งกำลังจับกลุ่ม มุงดูอะไรอยู่และส่งเสียงดังเอะอะโวยวายเจ้าเจี๊ยวคล้ายคนทะเลาะกัน แต่ก็ยังฟังไม่ได้สับจับใจความไม่ได้ เขาจึงเดินไปให้ใกล้กว่านี้ และได้ยินเสียงตวาดของใครคนหนึ่ง โยก็จำได้ทันทีว่านั่นเป็นเสียงของยายไก่ รองหัวหน้าห้องจอมแก่นนั่นเอง ห้ามจับ ห้ามจับ ใครก็ห้ามจับทั้งนั้น เราจะให้โยจับเป็นคนแรกออกไป โยก็มองไปตามต้นเสียงและเห็นไก่กำลังยืนท่ามกลางวงล้อม เพื่อนผู้ชายหลายๆ และพวกเขากำลังจะเอา มือ ผลักเธอออก แต่เธอก็ผลักสู้ ไก่ผลักอกเพื่อนชายคนหนึ่งที่กำลังพยายามเดินเข้ามาใกล้เธอให้ถอยห่างออกไป ถอยไป ถอยไป บอกว่าไม่ให้จับไง ให้หัวหน้าจับก่อน พวกเพื่อนผู้ชายทำหน้าไม่พอใจ เจ้าชายรีบเดินเข้าไปผลักไหล่ของไก่จนเซออกไป พร้อมกับว่าเธอแรงๆ งกนะอีไก่ กูจับก่อนจะเป็นอะไรเหรอ มึงชอบไอโยมากเหรอ ถึงจะให้มันจับก่อนฮะ แล้วเพื่อนชายอีกคนก็ตะโกนขึ้น เฮ้ยพวกมึง ช่วยกันจับมืออีไก่ไว้หน่อยสิวะ ไอ้ชัยจะได้จับเป็นคนแรก ไก่ได้ยินแบบนั้นรีบขยับตัวถอยหลังพร้อมกับตะโกนห้าม อย่าเข้ามานะเว้ย กูจะตะโกนเรียกหลวงพ่อนะ แต่ช้าไปแล้ว เพื่อนชายสองคนคว้าแขนไก่ไว้ล็อกไว้ทั้งสองข้าง ไก่รีบส่งเสียงตะโกนทันที หลวงพ่อคะ หลวงพ่อ หลวงพ่อ โยเข้ามาทันเห็นเหตุการณ์พอดีจึงรีบเข้าไปห้าม เฮ้ย พวกมึง ทำอะไรยายไก่วะ ปล่อยมือยายไก่เดี๋ยวนี้ เสียงที่ตวาดด้วยความโมโหของหัวหน้าห้อง สองคนนั้นรีบปล่อยมือไก่ทันที ไก่รีบวิ่งเข้ามายืนข้างๆโยทันที ส่วนเพื่อนชายก็รีบปฏิเสธพลวัน เปล่าเว้ย กูแค่จับมือมันไว้เฉยๆ เพราะกูกลัวมันจะตีพวกกู ไก่รีบชี้หน้าและฟ้องโยถึงสิ่งที่ชัยกำลังจะทำ ก็พวกมันนี่ จะจับ ไก่ไม่ให้จับ ถ้าอยากจะจับจะให้โยจับก่อนเป็นคนแรก เนี่ยจะจับเนี่ย ไก่รีบชี้ให้ หัวหน้าห้องมองทันที โยรีบหันมามองหน้าไก่และเพื่อนๆในกลุ่มด้วยความโกรธและโมโห ที่พวกนี้ไม่รู้จักคิด ว่าที่นี่คือวัด ทำอะไรเกินเลยกว่าที่อาจารย์สั่งไว้ไม่ควรทำเพราะมันจะไม่ได้คะแนน แล้วก็ตวาดด้วยเสียงอันดังอีกครั้ง ใครก็ห้ามจับ และจับไม่ได้ด้วยทั้งนั้น พรุ่งนี้จะถึงวันงานแล้ว ถ้าอยากจับจริงๆ พรุ่งนี้ค่อยมาจับมึงเข้าใจไหม ทุกคนเงียบมองหน้ากันทำหน้าละห้อย ที่หัวหน้าเข้ามาขัดขวาง ทยอยเดินออกไปทีละคน ส่วนเจ้าชายเดินออกไปก็ยังหันมามองรางวัลของสอยดาวที่วางกันเรียงรายกองอยู่มากมายอย่างเสียดายที่ไม่ได้จับ ได้แต่คิดในใจว่าพรุ่งนี้จะพาแม่มาจับสอยดาวเป็นคนแรก เพราะจ้องไว้หลายรางวัลทีเดียว จะมาจับให้ได้ แล้วทุกคนก็เดินจากกองสอยดาวตรงนั้นไปรอรถอาจารย์มารับ ทุกคนก็บ่นงึมงำงึมงัน แต่ไก่ก็หายโกรธชัยแล้ว แล้วก็ดีกันเหมือนเดิม แล้วทุกคนก็ขึ้นรถกลับไป คลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะ โปรดกดติดตามและกดแชร์ ขอบคุณค่ะ ติดตามคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ